แดกถนัดบะหมี่คาตะแกรงยกซดน้ำซุปคาหม้อ สุดยอด สวัสดีครับผม ARCA วันนี้จะพาไปชวนชิมกินสบายชิวครับผมกับคลิปเด็ดแดกถนัด EP ที่ 11 นะครับวันนี้ผมมี ร้านหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านนะครับเราไม่ได้ไป ไกลบ้านนะครับแต่ถึงจะอยู่นอกพื้นที่แต่จะอยู่ใกล้ๆบ้านเรานั่นเองครับผมที่แน่ๆครับผมจะไปผมต้องเอาอุปกรณ์ไปด้วยนะครับ อุปกรณ์แดกถนัดของผมนะครับไปเข้าครัวกัน ไปกันครับ ได้เรียบร้อย ครับผมนี่ฮะผมได้มันแล้วนะครับเราจะไปร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับทำไมผมต้องเอาไอ้นี่มาด้วยนะครับเราจะกินคาตะแกรงเลยนะครับหรือว่าจะกินคาหม้อดูจะกินแบบแห้งหรือจะกินแบบน้ำนะฮะร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวของเรานะครับที่นี่เดี๋ยวผมจะพาไปครับอยู่ใกล้ๆบ้านเราเองฮะ อยู่นู่นนะฮะ ต้องสวัสดี ไปเราวันนี้เราพาอีเมียไปด้วยนะครับมีตัวช่วยนะครับเดี๋ยวเราไปร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวโต้งสุดหล่อนะฮะเป็นยังไงชำนิครับ เนี่ยฮะชำนิเรดิโอนะครับแล้วก็มันเหลือมากไปหาโต้งสุดหล่อดีกว่า ลุย ไป นี่ครับร้านชายสี่หมี่เกี๊ยว ว่าไงพี่โต้งวันนี้ขายดีปะ
ขายดีครับขาย
จะได้นะ นี่ครับ โอ้โห ร้านเขาก็มีตะแกรงเราก็มีตะแกรงมาครับดูครับนี่ หม้อใหญ่มากครับ ก็ใครอยู่ชำนิก็มาอุดหนุนกันได้นะครับผมพี่น้องบ้านเองหรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ เปิดเวลา 10 นาฬิกาปิด 3 ทุ่มนะครับ ก็จะมีหลากหลายเมนูมากครับบะหมี่หมูแดงบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะครับบะหมี่เกี๊ยวหมูสดต้มยำเย็นตาโฟนี่แซ่บมากครับบอกไว้เลยนะน้ำตกก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนู ว้าวน่ากินมาก ดูครับเสร็จยังครับนี่ครับบะหมี่น้ำ โอ้โหหอมมากครับน้ำซุป นี่ครับจานนี้จะ เป็นน้ำนะครับ ชายสี่ชำนิ เรามาชิมกันนะให้อีเมียเราชิมก่อนโอ้โหน่าทานมาก เป็นไงตัวเอง สาวนครศรีธรรมราชมาเจอก๋วยเตี๋ยวที่ชำนิ
กินตลอดกินตลอด
เจอที่ชำนิเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยเพราะน้ำซุปอร่อยมากอะ
ใช่นะไม่เคยปรุงเลยกินแล้วไม่ชอบปรุงเพราะอร่อยอยู่แล้ว
ไหนๆนี่นะครับโอ้โหน้ำซุป ไม่ต้องปรุงก็แซ่บครับสุดยอด ของก็ดีจริงๆครับ
มัน แบ่งให้เมีย
ตะแกรงที่ผมให้
เขาได้อยู่
โต้งสุดหล่อนะฮะเอามาแต่บ้านนะครับตะแกรง อันนี้ตะแกรงที่ผมเอามาเอง ผมจะให้พี่โต้งเขา ใส่หมูแดงในตะแกรงแล้วเราจะกินคาตะแกรงเลย
เดี๋ยว
นะฮะผมเอาหม้อส่วนตัวมาด้วยนะน้ำซุปสุดยอดมากครับกระเทินมาแล้วต้องกินทั้งหม้อทั้งตะแกรงกันไปเนี่ย นี่ อ่ะ โอ้ หอมหอม ครับผมนี่ครับโอ้
นี่เหรอ
อะไร เดี๋ยวลูกชิ้นโหสวยอ่ะ น้ำราดเรา น้ำแดงราดว้าว นี่ครับ โอ้สุดยอด โอเคครับตอนนี้เราได้เวลาแดกถนัด ARCE ชวนชิมกินสบายใจชิว ชวน FC และก็สมาชิกกินนะฮะแต่ไม่ต้องแดกเหมือนผมนะฮะเดี๋ยวคุณจะแดกไม่ถนัดนะฮะ นะฮะดูครับถนัดไม่ถนัดนะครับผมสุดยอดมากบะหมี่ลวกหมูแดงไม่ต้องปรุงแล้วอร่อยอยู่แล้วครับ ให้อยากแค่ข้องปรุงหน่อย อร่อยมากครับ เส้นนี่ลวก ประมาณกี่นาทีพี่โต้งประมาณ เส้นลวกกี่นาที3 นาทีครับนุ่มกำลังพอดีครับหมูแดงก็ได้ครับ เคี้ยว เรามากินข้างในกันดีกว่าฝนเริ่มตก โห อีนี่แม่งแดกหมดเลย อีเมียเรา อร่อยไหมตัวเองน้ำซุปโหสุดยอดอ่ะ
ก็ที่เลย
นะ ได้เวลาผมบ้างครับเดี๋ยวขอน้ำซุปก่อนนะ ขอ คาหม้อเลยนะ
ร้อนนะ
น้ำซุปเข้มข้นมากครับผม แดกถนัด บะหมี่คาตะแกรง ยกซดน้ำซุปคาหม้อ
หม้อดำ
สุดยอด มีความสุขครับ ความสุขมาก ของอร่อยอ่ะกินยังไงก็อร่อยอ่ะถือยืนกินก็อร่อยครับผมบอกเลย จะหมดละ ยอด เกี๊ยว แย่งกินได้ ครับผม
อร่อย
ใครที่อยากได้เสื้อนะฮะ เสื้อ ติดตามกลุ่มยอดหลายสบายใจชิวนะครับผมกับเสื้อชัมนิเรดิโอนะครับ สมาชิกครบ 3,000 คนนะครับในกลุ่มยอดหลายนะครับเราจะแจกเสื้อ30 ตัว 30 คนนะครับสำหรับ FC ฝากติดตามเพจด้วยนะครับผมเพจ ARCA สบายใจชิวหรือว่าช่อง YouTube ของ ARCA สบายใจชิวนะครับ เฮ้ย โอ้แย่งกินหมดเลยอ่ะ มันกินหมดชามหนึ่งไม่พอ ดูครับดูหน้ามัน โอ้โห ดูดิพี่โต้มีคนแย่งผมกินเลย มันอร่อยขนาดนั้นเหรอ โอ้โห
อร่อย
ของเขาดีจริงๆครับ อย่างเงี้ย
อร่อยจนเงียบกิ๊บ
มัน35ใช่ไหม35ใช่ไหมค้างไว้5 บาทได้ป่ะเอาแห้ง <laughs> เดี๋ยวเอามาให้
อะไรนะ
จะเอาอีก
เอาอีก
ห่อกลับบ้าน
ห่อกลับบ้านใส่ถุง
ใส่ถุง
เดี๋ยวค้างไว้5 บาทนะ
ไม่เป็นไร
ค้าง5 บาทนะ เจ้าของร้านใจดีด้วย
เอาแบบแห้ง
เจ้าของร้านว่าไม่เป็นไร ลดให้5 บาท ฝากด้วยครับผมใช้สีมีเกี๊ยวครับเปิดทุกวันนะฮะ
ตีเอาธรรมดาน่ะไม่ต้องพิเศษอะไร
นี่ครับเกลี้ยง แหลกกินแหลก อร่อยเกินน้ำซุปอ่ะ อร่อยมากโคตรฟินเวอร์ชิป ฝากอะไรถึงกับคนชำนิบ้างให้มากินร้านเปิดกี่โมง ฮะ
ร้านเปิด เปิด
4 โมง 4 โมงเช้าเปิดทุกวันเนาะ
4 โมงเช้า เปิดทุกวัน
ขอให้ ช่วงนี้ก็ขายได้ทุกวันแบบกันทุกวันนะครับน้ำซุปก็อร่อยจริงๆนะครับผมมาอุดหนุนกันได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิป ARCA แล้วก็ ฝากไปยังร้านเขตชำนิบ้านอิงนะครับวันนี้ผมมารีวิวนอกพื้นที่ครับ คลิปเด็ดแดกถนัด ARCA ชวนชิมกินสบายใจชิวนะครับผมร้านชายสี่มีเกี๊ยวชำนิคนบ้านอิงครับบอกไว้เลยว่าแซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บ รสชาติยอดหลายกินสบายใจชิวบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมนะครับผมสวัสดีจ้ากิ้วกิ้วยอดหลาย มาตอนไหน โอ้หอมมาจริงด้วยอร่อยขนาดนั้นน่ะ สุดยอด
มาด้วยหรือมาด้วยหรือมาด้วยหรือ